สวัสดีค่ะ วันนี้หมอโอเอาเคล็ดลับการใส่รีเทนเนอร์ยังไงไม่ให้ฟันล้มหรือฟันห่าง คือหลังจากที่เราถอดเหล็กจัดฟันแล้วอะค่ะ รีเทนเนอร์เนี่ยสำคัญมาก หมอโอขอให้ทุกคนน่ะใส่อย่างน้อย หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะคะ คือการใส่รีเทนเนอร์เนาะหนึ่งก็คือควรใส่ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ตลอดเวลาเลยพูดง่ายๆก็คือตลอดเวลาประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี เพื่อให้ฟันมันอยู่คงที่ก่อนค่ะ แล้วก็ข้อที่สอง ให้เราถอดรีเทนเนอร์ตอนทานข้าว แล้วก็แปรงฟัน ก็ข้อที่สามก็คือ เอ่อ เขาเรียกเลยนะ รีเทนเนอร์เนี่ยกับทิชชู่เนี่ยหลีกเลี่ยงกันเลยนะคะ ทำไม เพราะว่าบางคนทานถอดเสร็จชอบห่อทิชชู่แล้วก็วางไว้บนโต๊ะ หายค่ะ ทำใหม่เสียดายตังค์เนาะ เพราะฉะนั้นรีเทนเนอร์ให้ถอดแล้วก็ใส่กระป๋อง ส่วนใหญ่ก็จะมีกระป๋องให้เนาะ แล้วก็ใส่กระเป๋า นอกจากไม่หายแล้วก็การใส่กระเป๋าโดยไม่ใส่กล่องเนี่ย มันก็ทำให้รีเทนเนอร์เนี่ยเขาผิดรูปได้นะคะ เพราะฉะนั้น สาม ข้อนะ หนึ่งก็คือใส่รีเทนเนอร์ตลอดเวลา เอ่อ ถอดทานข้าว อันที่สองก็คือให้ถอดทานข้าว แล้วก็ให้ถอดแปรงฟัน และข้อที่สามก็คือห้ามห่อทิชชู่นะคะ หรือใส่กระเป๋าโดยตรงให้ถอดแล้วใส่กล่องนะคะ เพราะฉะนั้น สาม ข้อนะ แล้วก็ควรใส่ต่อเนื่อง หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะคะ สาม ข้อนะคะ สำหรับคนที่ถอดเหล็กและใส่รีเทนเนอร์ ฟันน้องๆจะได้ยิ้มสวยและไม่ล้มไม่ห่างนะคะ และยังไงหมอโอก็ฝากติดตามหมอโอด้วยนะคะ วันนี้หมอโอสวัสดีค่ะ